ถ้าพูดถึง mechanic มันเกี่ยวข้องกับนางงามอย่างไร
อืม
มันก็ฟิสิกส์นะคะซ่าก็มองว่านางงามมันก็จะ ฟิสิกส์ก็คือความ balance คือ mechanic เครื่องกลมันไม่สามารถทำงานได้ถ้ามันขาดความ balance อาจจะเป็นคานหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งนางงามก็เหมือนกัน ถ้าเรามาถึงปุ๊บแล้วเรา drop ลง มันก็จะไม่ balance เราจะไม่สามารถทำงานได้ เราจะคือมันเข้าใจใช่ไหมคะมันจะ
ตอนต้องไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ คือถ้า balance เราจะสามารถเดินตรงไปข้างหน้าได้ เหมือนกับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยพูดไว้ค่ะว่า if you want to success, you have to move forward ค่ะ If you want to keep your balance, you have to move forward and be yourself for like immer เยอรมันแล้ว <laughs> like forever ค่ะ ก็แบบถ้าอยากจะ keep balance เราต้องเดินไปข้างหน้าแล้วเราต้อง keep standard ของเราไว้เสมอ ก็เหมือนกับคานในฟิสิกส์ที่ว่าเราไม่สามารถ drop ได้เลยซึ่งก็อาจจะเป็น
อืม
เหมือนจักรยานไหมสองล้อถ้าไม่ปั่นมันก็จะล้ม
เปรียบเทียบ ใช่ค่ะ
ล้ม
อย่างนั้นไหม
ค่ะ
มันจะต้องสร้าง balance เลยใช้กฎของฟิสิกส์ มาเปรียบเทียบกับชีวิตของมนุษย์โอ้โห